จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือสวนจตุจักรนะครับ สวนจตุจักรเมื่อก่อนนี้เป็น ที่เที่ยวแหล่งนัดพบ ของคนต่างจังหวัด เพราะหมอชิต ที่เดิมมันอยู่ตรงนี้ เขาก็ ไม่ได้ย้าย คนก็มารวมตัวกันที่นัดพบ ที่มารอขึ้นรถ แล้วก็ตลาด นัดจตุจักรอยู่ใกล้แต่ตอนนี้เขาย้ายไปก็เหลือแต่ เป็นส่วนของสวนสาธารณะนะครับ ก็เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพจุดหนึ่ง จะบอกว่า คนก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะมีขายเสื่อขายสาดนั่งตามใต้ต้นไม้กัน จองร่มใครร่มมันประมาณทางนั้นก็เป็นรถไฟฟ้า BTS ตึกขึ้นเต็มหมดครับตอนนี้ คอนโดขึ้นแนวรถไฟฟ้าทั้งนั้นครับ นี่คือสวนจตุจักรครับ ภายในสวนจตุจักรก็ ร่มรื่นเนี่ย เป็นที่ฟอกอากาศอีกจุดหนึ่งของกทม. ก็เป็นที่พักผ่อนของคน ที่มีบ้านแถวนี้เพราะส่วนมากจะอยู่บนคอนโดกันแบบนี้ครับ ทั้งคน ทำงานทั้งคนที่คอนโดใกล้ ก็น่าจะเป็นตอนเย็นตอนเช้าวันหยุดเขาก็จะลงมาเนี่ย มาออกกำลังกาย ก็เหมาะสำหรับคนอยู่ใกล้อยู่ ที่เห็นแดงๆก็เป็นบาร์ สำหรับ ไว้ออกกำลังกายครับตอนนี้ก็ทาสีอยู่นี่ก็มีคนมาลำไทเก๊ก เขาก็ยังไม่ได้ออกไป ผมไม่รู้ว่าในพิพิธภัณฑ์รถไฟเขาให้เข้าดูได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ สวนจตุจักรครับตอนนี้จุดที่ผมเดิน ผมไม่รู้ว่ากล้องใช้ระบบกันสั่นได้หรือไม่เพราะว่าโปรแกรมระบบกันสั่นเหมือนมันหายไป ลอง เผื่อได้ปวดหัวเวียนเกล้า ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟครับ ข้างในเขาย้ายไปแล้วครับพิพิธภัณฑ์การรถไฟ ครับ นี่ครับเป็นประตูทางเข้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้รถใหญ่เข้ามาจอดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ครับเพราะบางทีถ้าเปิดไว้ก็ส่วนมากพวกตลาดนัดจตุจักรจะเอารถมาจอดแช่จอดขังประมาณที่จอดรถในเมืองหายาก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้เป็นทางซีกทางส่วนหนึ่งของสวนจตุจักรนะครับ เพราะจุดเป้าหมายที่ผมจะไป ก็คือนู่นนะครับสวนรถไฟฝั่งตรงข้าม สวนวชิรัตน์เบญจทิศครับชื่อเขา จุดนี้จะมีสวนใหญ่3สวนอยู่ด้วยกันนะครับ มีสวนสิริกิติ์ กับสวนรถไฟนี่ครับเบญจมะเจครับแถวสวนจตุจักรครับ อยู่ใกล้แถวนี้ก็ ถือว่าซื้อคอนโดได้สวนสาธารณะ ส่วนตัวก็ไม่เชิงครับเพราะว่าเข้าได้พักผ่อนได้ ทั้งหมดนะ เดินลงมาจากคอนโดที่เห็น หรือสำนักงานก็ ลงมาวิ่งมาเต้นได้3สวนเลย ที่พักผ่อนเยอะแต่ก็ ระมัดระวังตัวเองครับเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่เข้ามาเที่ยวสวนมิจฉาชีพก็มีคนดีก็หลายครับ ก็ บ้านเราก็รู้อยู่เรื่องคนเสียสติจากยาบ้าก็เยอะ ก็ ใครมาพักผ่อนก็ขออย่าได้พบได้เจอนะครับ ก็เจอแต่เรื่องดีๆได้พักผ่อนหย่อนใจ คนอยู่ใกล้ ใครมาดูคลิปก็ฝากกดติดตามคลิป ติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยไว้ด้วยนะครับ เนี่ยสวนจตุจักรทางด้านนี้ เหมือนจะเขาเปิดฟรีเวย์ไม่เชิง รถก็เข้าจอดไม่ได้ครับแต่ทำข้างหน้าเหมือนกัน อุทยานสวนจตุจักรครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ